ผมมีความรู้สึกภาคภูมิใจที่สุดนั่นก็คือตำแหน่งของคณะที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม ซึ่งได้รับมอบหมายให้ดูแลส่วนของการพัฒนาด้านคมนาคมของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์สวัสดีครับผมอุดร ออลสันนะครับผู้สมัครหมายเลขเจ็ดของพรรครวมไทยสร้างชาติครับ เกิดที่จังหวัดตรังนะครับแต่ก็ย้ายมาอยู่หัวหินประมาณ ยี่สิบ กว่าปีแล้วครับปริญญาตรีนะครับจากรามคำแหงนะครับรัฐศาสตร์การปกครองปริญญาโทด้านการบริหารธุรกิจที่มหาลัยนานาชาติสแตมฟอร์ดครับ เคยเป็นผู้สมัครสส เมื่อปี หกสอง ในนามของพรรคพลังประชารัฐ หลังจากนั้นพรรคก็ให้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองสำคัญสำคัญ เริ่มจากการดำรงตำแหน่งคณะที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม และก็เป็นกรรมาธิการหลายชุดในรัฐสภาในสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ผลงานโดดเด่นที่ผมมีความรู้สึกภาคภูมิใจที่สุดนั่นก็คือตำแหน่งของคณะที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม ซึ่งได้รับมอบหมายให้ดูแลส่วนของการพัฒนาด้านคมนาคมของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์โครงการที่ผมรู้สึกภาคภูมิใจนั่นก็คือการผลักดันสนามบินหัวหินเป็นสนามบินนานาชาติ ขอบคุณรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับยกสถานะสนามบินหัวหินเป็นสนามบินนานาชาติงบประมาณมากกว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้าน แล้วก็อยู่ในระหว่างการดำเนินการนะครับเราเชื่อมั่นว่าหลังจากนี้ไปหัวหินของเราจะได้มีโอกาสมีสายการบินนะครับบินตรงมายังสนามบินหัวหินนะครับคาดว่าปีปลายปี หกหก นี้ครับจะมีสายการบินบินตรงมายังสนามบินหัวหิน นี่คือผลงานที่รู้สึกมีความภาคภูมิใจ คาดการณ์ว่าอยู่ที่ประมาณ สิบห้า ไฟลต์ต่อวันนะครับสิ่งที่สำคัญวันนี้นะครับต้องเรียนด้วยความเคารพว่าสนามบินหัวหินนั้นเป็นสนามบินที่มีข้อจำกัดในเรื่องของศักยภาพของรันเวย์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ศักยภาพของเครื่องบินที่จะลงเนี่ยก็คือระดับเขาเรียกว่า C code นะครับเช่นของ Airbus สามสองศูนย์ ของ Air Asia นะครับมีที่นั่งประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ที่นั่ง สายการบินที่จะบินมายังสนามบินหัวหินนี่ก็คือไม่เกิน หก ชั่วโมงบิน ที่ไหนบ้างครับที่สามารถบินตรงมายังสนามบินหัวหิน เช่นว่าทางใต้ของประเทศจีนเซี่ยงไฮ้กวางโจวนะครับเซินเจิ้นตลอดจนฮ่องกงซึ่งเป็น destination ในขณะเดียวกันเนี่ยกลุ่มประเทศอาเซียนทั้งหมดนะครับเราสามารถบินตรงมายังสนามบินหัวหินได้ ที่สำคัญที่สุดนะครับคือสายการบินอย่างเช่น Jetstar ซึ่งมี destination อยู่ที่สิงคโปร์นะครับ Scoot Air บริษัทลูกเป็น low cost ของ Singapore Airlines ก็พร้อมที่จะบินมายังสนามบินหัวหิน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เชื่อมโลกด้วยการเอาสนามบินซังงีของสิงคโปร์นะครับเชื่อมต่อระหว่าง หัวหินของเรากับยุโรปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากจีนนอกจากอาเซียนด้วยกันแล้วก็ยังมีอินเดียนะครับซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายสำคัญอีกกลุ่มหนึ่งนะครับสนามบินพร้อมศักยภาพของเมืองพร้อมทุกอย่างมันพร้อมแล้วครับ หลังจากที่ผมลาออกจากพรรคพลังประชารัฐผมมาอยู่กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาซึ่งท่านก็มาอยู่พรรครวมไทยสร้างชาติตลอดระยะเวลาที่ผมดำรงตำแหน่งคณะที่ปรึกษารัฐมนตรีนั้นท่านทราบเรื่องในการที่จะผลักดันสนามบินหัวหินท่านเป็นนายกรัฐมนตรีผมอยากทำให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จได้พอมีผู้หลักผู้ใหญ่ในพรรครวมไทยสร้างชาติชวนผมมาลงสสผมก็ไม่ปฏิเสธเลยก็รีบเลยที่จะมาร่วมงานกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเพราะผมเชื่อมั่นว่าท่านเองก็เห็นว่าศักยภาพของเมืองหัวหินมันมีอยู่แล้ว โครงการหนึ่งที่เราจะนำเรียนนะครับเพื่อจะให้บอกพี่น้องประชาชนคนหัวหินนั่นก็คือการยกสถานะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษทางด้านการท่องเที่ยววันนี้เนี่ยถ้าเกิดเรามีสนามบินบินตรงมายังสนามบินได้เรามีรถไฟรางคู่ผมเชื่อนะครับว่าการการขยับขยายโครงการสำคัญเมืองคู่ขนานปลายทางรถไฟรางคู่เรามีทั้งทางบกทางเรือทางอากาศโลจิสติกที่เชื่อมต่อระหว่างเมืองหัวหินกับเมืองพัทยายังคงเป็นแนวนโยบายของกระทรวงคมนาคมที่จะผลักดันด้านนี้เพื่อการท่องเที่ยวโครงการสำคัญอีกโครงการหนึ่งนะครับนั่นก็คือโครงการทางยกระดับจากกรุงเทพมหานครก็คือพระรามสองมายังสี่แยกวังมะนาวจังหวัดเพชรบุรีก่อนหน้านี้นะครับเรารู้เหลือเกินนะครับว่าพระรามสองนั่นคือถนนเจ็ดชั่วโคตร มีปัญหารถติดแบบมโหฬารมากจากนี้ไปนะครับพี่น้องประชาชนคนหัวหินพี่น้องประชาชนที่อยู่ในกรุงเทพมหานครจะใช้เวลาในการเดินทางมายังหัวหินแค่ประมาณสองชั่วโมงครึ่งเท่านั้น อย่างเรียนนะครับว่าพรรครวมไทยสร้างชาติเรามีนโยบายสำคัญสำคัญโครงการแรกก็คือโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐต่อยอดนะเป็นบัตรสวัสดิการ plus บวกเข้าไป พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพยายามจะผลักดันโครงการนี้ให้ได้ หนึ่งพัน บาทต่อคนต่อเดือนนะครับที่สำคัญที่สุดนะครับพี่น้องประชาชนสามารถกู้กับสถาบันการเงินได้เลยโครงการสำคัญอีกโครงการหนึ่งนะครับคือคนละครึ่งภาคสองซึ่งเป็นโครงการที่ได้รับความนิยมจากพ่อค้าแม่ขายและประชาชนคนไทยทั่วประเทศไทยจริงๆถือว่านโยบายนี้เป็นการกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยภายในประเทศทำให้ จี ดี พี ในประเทศไทยนั้นสูงขึ้นมากและถือว่าโครงการนี้เราต้องการจะต่อยอดเป็นโครงการคนละครึ่งภาคที่สองครับ